งานกินหอยมีไรน่าอร่อยมากมาเดี๋ยวพาไปแลที่แน่ๆมาที่นี่เจออินฟลูคนดังพี่เล่เขายกขบวนคนร้านค้าร้านมาให้ทุกท่านได้เดินชมเดินเลือกแบบแคทค่าไปเลยเฮ้มาสู่ฝั่งก่อนวันนี้ยกกินพาทุกคนมาที่งานกินหอยนางรมกาญจนดิษฐ์มีตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบแปดกุมภาพันธ์นี้และของเด็ดของดีเรายกให้ที่นี่เลยร้านเกี๊ยวปลาสุราษฎร์ใครมาเดินแต่ไม่แหวนนี่บอกเลยว่าพลาดนะเขาว่าที่นี่เป็นร้านตัวตึงมัดรวมของดีเมืองสุราษฎร์มาทั้งเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาสาหร่ายพวงองุ่นและที่สำคัญหอยนางรมสดๆเมืองกาญจนดิษฐ์ขอย้ำอีกครั้งว่าหอยร้านนี้ตัวใหญ่แล้วก็สดมีเพทั้งแบบกระปุกไส้กลางแล้วก็ไส้ใหญ่จะย้ำหรือแยกก็แจ้งพ่อค้าไปได้เลยและจะบอกว่าร้านนี้เขาให้หอมเจียวแบบจัดไส้โฮดมันโกรธลูกค้าแต่จะบอกว่าลูกค้าไม่โกรธพอร่อยมาทั้งน้ำพริกเผาหอมเจียวแล้วก็น้ำยำรวมกันกินคู่กับหอยสดๆว่าแล้วมันเข้ากันอย่างโนหยอดกระทินไปอีกหนึ่งได้แรงออกและมาถึงอีกหนึ่งที่เด็ดเกี๊ยวปลาเมืองสุราษฎร์ตัวแน่ๆลูกชิ้นปลาที่โคตรมีเพทั้งแบบชิ้นยาวชิ้นกลมหรือว่าแบบรูปทรงใหญ่ๆแบบนี้ก็มีดูความดึกดื่นของน้องนี่น่ากินมากๆได้กินคู่กับซีฟู้ดที่โคตรทางร้านทำเองถึงเครื่องและบรรยายมาขนาดนี้เราก็จัดมาเลยทุกแบบอย่างละหนึ่งจัดมาทั้งเกี๊ยวปลาหนึ่งชุดแล้วก็ยำลูกชิ้นรวมมาเลยอีกหนึ่งเอาให้มันให้ยากันเลยมาแล้วน้องเด้งดึงดีมาไม่มีความแข็งไม่มีความข้าวเลยทุกคนตรงๆว่าปกติเราไม่กินลูกชิ้นปลาแต่ที่นี่ของเขาเนื้อละเอียดไม่มีกลิ่นบอกเลยว่าร่อยและมาถึงของดีเมืองสุราษฎร์ธานีเกี๊ยวปลาสุราษฎร์ปกติเคยกินแต่แบบที่เขาเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวรู้สึกว่ากินเท่าไรมันก็ไม่พอสักทีก็เลยต้องมาจัดที่นี่หนึ่งกล่องจุกๆไปเลยไม่ต้องรอสั่งอยู่ในก๋วยเตี๋ยวแล้วทุกคนเรื่องความร่อยไม่ต้องบรรยายชาวสุราษฎร์รู้ดีและอย่าลืมแวะมาที่ร้านเกี๊ยวปลาสุราษฎร์งานกินหอยกาญดิษนะทุกคน
แต่ เลี้ยว นะ เฮ้ วัน งาน และ เลย วัด สับ พัน และ ยิง ใจ เลย เต็ม ตา มา ยิ้ม ซด แรง กรุบ แดง กลม มี มา แซ่บ สุด จึง ชุด จิ้ม ไม่ คน แต่ นะ นี่ ปก รู้ ที ไม่ ดี งัด